ถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์ แต่ว่าคุณมีข้อจำกัดของตนเองว่าเฮ้ยฉันทำงานประจำอยู่ฉันมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่ต้องดูแลไม่มีเวลามาทำเนี่ย แล้วแล้วจะทำออนไลน์ได้ยังไงวันนี้ผมมีผม list มาเจ็ดข้อนะครับที่ผมตกผลึกด้วยตนเองแล้วแล้วผมอยากจะมาแชร์คือข้อแรกเนี่ยคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายตัวเองในระยะยาวนะครับว่าห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยคุณอยากจะคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับอย่างอย่างเช่นอย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ชอบไปนู่นไปนี่ใช่ไหมครับอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมก็ตั้งว่าว่าว่าผมก็อยากจะ ใช้ชีวิตแบบ ฟรีสไตล์อยากไปไหนก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง วันหยุดจะต้องไปลาพักร้อนหรือว่าต้องรอเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ยังแต่ยังมีรายได้เข้ามานะยังมีรายได้เข้ามาตลอดผมก็ตั้งเป้าของผมอย่างนี้นะครับที่สองเนี่ยคุณก็หาคนที่เขาเคยทำได้แล้วนะครับแล้วคุณก็อ่ะอาจจะทำเป็นแบบเขาก็ได้นะครับหรือว่าลองมา adapt เป็นในแบบของคุณแต่ว่ามันเป็นหลักฐานว่าเอ้ยมีคนเคยทำได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้สิ่งที่เราอยากทำไว้เนี่ยมีคนทำได้เกินกาไปหมดเลยบนโลกออนไลน์นะครับเราก็มันเพิ่มความมั่นใจให้เราเนี่ย มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเราไปถูกทางแล้วอย่างที่สามศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องศึกษามาศึกษาหาความรู้ของคุณตลอดเวลาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาความคิดของตัวเองพัฒนาทางด้านจิตใจพัฒนาอารมณ์ให้ตัวเอง มีพัฒนาการยิ่งมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นที่คุณนิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฝึกฝนตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความรู้ใหม่ๆที่เรายังไม่รู้เยอะแยะนะครับเราควรจะไปหาความรู้ในสิ่งที่เราถนัดนะให้มันถนัดให้มันเชี่ยวชาญไปมากยิ่งขึ้นอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับอย่างที่สี่แบ่งเวลา อ่ะอย่างที่สี่เนี่ยแบ่งเวลาในแต่ละวันนะครับแล้วจัดลำดับความสำคัญว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับอย่างเช่นในวันหนึ่งเนี่ยคุณมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคุณอาจจะทำงานประจำไปแล้วอ่ะแปดชั่วโมงคุณเหลือสิบหกชั่วโมงสิบหกชั่วโมงคุณนอนแปดชั่วโมงคุณเหลืออีกแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาฟรีสไตล์ของคุณเลยนะคุณจะทำยังไงกับมันก็ได้แปดชั่วโมงเนี่ยคุณอาจคุณอาจจะเล่นเกมหรือว่าดูหนังฟังเพลงสักสองชั่วโมงคุณเหลืออีกหกชั่วโมงคุณเหลืออีกหกชั่วโมงคุณจะไปทำอะไรนะครับคุณถ้าคุณเห็นเวลาอย่างนี้คุณจะไปนั่งให้มันเสียเปล่านะครับหกชั่วโมงต่อวันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ยังไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดที่คุณจะต้องมีประจำเลยนะคุณจะปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่าทำไมคุณก็หาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณที่มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นสิใช่ไหมครับอ่ะ อย่างที่หกโฟกัสในคุณภาพของงาน ของคุณในแต่ละวันนะครับเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณก็ โฟกัสกับมันนะครับอยู่กับมันแล้วก็คุณเรียกได้ว่าหมกมุ่นอยู่กับมันนะครับแล้วคุณก็ทำทำผลงานอันนั้นนะออกมาให้มันดีที่สุดนะครับในสายตาคนอื่นนะมันอาจจะไม่ perfect เท่าไหร่แต่ว่าในในความคิดของเราเนี่ยถ้าเราทุ่มเทอย่างเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาสัมผัสได้เองอย่างที่เจ็ดอย่างสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องสนุกกับมันนะครับเวลาคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณไม่สนุกกับมันเนี่ยคุณจะไม่มีความสุขแล้วคุณจะทำได้ไม่นานนะครับอันนี้เป็นเจ็ดข้อที่ผมตกผลึกมาแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปทำตามดูนะครับ